2 3
สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนในระดับชั้นป .3 นะคะ วันนี้เราจะเรียนกันในเรื่องของโทษของลมนะคะ ซึ่งเราเรียนมาถึงประโยชน์ของลมแล้วว่าลมมีประโยชน์ ต่อมนุษย์ และมนุษย์ก็มีวิธีการประยุกต์ใช้ โดยการนำลมมาดัดแปลงนะคะ ให้เป็นพลังงานสะอาด พลังงานทดแทนหรือพลังงานหมุนเวียนนะคะ แต่ที่สำคัญก็คือ ถ้าลมมีความเร็วลมในการเคลื่อนที่และวัดจากศูนย์กลาง เร็วกว่าปกติก็อาจจะก่อให้เกิดอันตรายต่อมนุษย์ ทรัพย์สิน แล้วก็สิ่งแวดล้อมได้นะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะว่าอันตรายของลมหรือโทษของลมมีอะไรบ้าง ไปค่ะ
สวัสดีค่ะนักเรียน ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 3 นะคะ ในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนกันในเรื่องของการสรุปบทเรียนเกี่ยวกับเรื่องประโยชน์ของลมและโทษของลมนะคะ ซึ่งเรายังอยู่ในหัวข้อที่ 2 นะคะ ที่เป็นเรื่องราวเกี่ยวกับลมค่ะ เรามาดูกันนะคะ ตัวชี้วัดหรือเป้าหมายในการเรียนรู้ค่ะ เมื่อเราเรียนเรื่องของอากาศรอบตัวเราแล้ว ในเนื้อหาที่ผ่านมา เราได้เรียนเกี่ยวกับการเกิดลม เพราะฉะนั้นเราก็ต้องอธิบายการเกิดลมได้นะคะ ต่อไปก็คือ เราสามารถบรรยายประโยชน์และโทษของลมได้ค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ มิขอนำนักเรียนกลับมาทบทวนในเรื่องของประโยชน์ของลมก่อนนะคะ ประโยชน์ของลม อย่างที่เรารู้กันดีว่า ลมคืออากาศที่เคลื่อนที่ เกิดจากปัจจัย2ปัจจัยนะคะ ปัจจัยแรกก็คือเรื่องของอุณหภูมิ ที่แตกต่างกันของบริเวณ2บริเวณทำให้มีการเคลื่อนที่ของอากาศ อุณหภูมิสูงจะลอยตัวขึ้นสู่ชั้นบรรยากาศ อุณหภูมิต่ำกว่าจากบริเวณใกล้เคียงจะพัดมาแทนที่นะคะ เพราะฉะนั้นลมจึงมาจากอากาศที่เย็นนั่นเอง เมื่อลมมาปะทะตัวเรา เราจึงรู้สึกว่าอากาศเย็นสบายค่ะ แต่ทราบหรือไม่ว่ามนุษย์เรานะคะ มีความชาญฉลาดในการนำลมมาประยุกต์ใช้ให้เกิดประโยชน์ เพราะฉะนั้นเมื่อมนุษย์ ใช้ประโยชน์จากแรงลมได้หลายด้านจริงๆนะคะ เช่น ถ้าเราอยู่ในบ้านของเรา อากาศที่อยู่รอบๆตัวเราจะเกิดการเคลื่อนที่ ลมจึงทำให้อากาศมีการหมุนเวียนภายในบ้าน ในชุมชน และในธรรมชาติค่ะ ลมนะคะ ใช้ในการเล่นว่าว ทำให้เรือใบแล่นได้ในทะเลนะคะ แล้วลมก็ยังทำให้เราสามารถเล่นกีฬาวินเซิร์ฟที่อยู่ในทะเลได้ด้วย เป็นเหมือนการโต้กับกระแสลมค่ะ ในเรื่องของประโยชน์ของลมที่มีความสำคัญต่อมนุษย์อีกอย่างหนึ่งก็คือ มนุษย์สามารถออกแบบเครื่องใช้ที่เรียกว่ากังหันลม เพื่อมาประยุกต์ในการผลิตกระแสไฟฟ้าค่ะ กังหันลมนะคะ อยู่ได้ในสถานที่ที่มีลมพัดแรง ก็จะเปลี่ยนจากพลังงานกลนะคะ เป็นพลังงานไฟฟ้า หรืออีกอย่างหนึ่งก็คือถ้าหมุนในเขตทะเลนะคะ ก็จะทำให้น้ำทะเลเนี่ยสามารถพัดเข้าสู่นาเกลือได้ค่ะ ตอนนี้นักเรียนเข้าใจแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อนะคะ ในเรื่องของประโยชน์ของลมแล้ว เรื่องต่อไปจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับโทษของลมกันบ้างค่ะ อย่างที่เรารู้กันดีว่า ลมมีประโยชน์ต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์หลายด้านนะคะ แต่ถ้าเกิดมนุษย์ ประสบกับกระแสลมที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูง ก็อาจจะทำให้เกิดอันตราย ถึงกับการเสียชีวิต เสียทรัพย์สินได้นะคะ เรามาดูกันต่อเลยว่า การวัดค่าของลมสามารถที่จะจำแนกได้กี่รูปแบบ ลมที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วสูงมากๆที่ก่อให้เกิดความเสียหายความอันตรายทั้งทรัพย์สินแล้วก็ชีวิตนะคะ เราเรียกตรงนี้ว่าพายุ โดยพายุนะคะจะแบ่งออกเป็น 3 กลุ่มค่ะ กลุ่มแรกนะคะ เป็นพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ ในกลุ่มนี้จะสังเกตเห็นได้ว่าคำว่าพายุฝนฟ้าคะนอง มักจะหมายถึงพายุที่เกิดประจำในพื้นที่ โดยเฉพาะพื้นที่เขตร้อนชื้น เนื่องจากมวลของอากาศร้อนลอยตัวสูงขึ้น แล้วมวลของอากาศเย็นนะคะก็จะพัดมาแทนที่ แต่ถ้าพัดมาด้วยความเร็วลมสูง มันก็ทำให้เกิดการควบแน่นและกลั่นตัวเป็นไอ ซึ่งผลกระทบนะคะทำให้ฝนตก แล้วก็ตกติดต่อกันหลายวันนะคะ ที่เราเรียกว่าพายุฝนฟ้าคะนองค่ะ แต่นี้ถ้าเกิดเราได้ยินกรมอุตุนิยมวิทยา หรือการพยากรณ์อากาศ เรื่องของพายุฝนฟ้าคะนอง อย่างหนึ่งที่เด็กๆจะเข้าใจก็คือ มันเป็นพายุที่เกิดประจำพื้นที่เขตร้อนชื้น ซึ่งประเทศไทยของเรานะคะ ตั้งอยู่ในเขตร้อนชื้น ก็จะมีเหตุการณ์ทำให้เกิดพายุฝนฟ้าคะนองได้ค่ะ ซึ่งอากาศร้อนลอยตัวขึ้นไปนะคะ แล้วก็ไปกระทบกับอากาศเย็นด้านบนเกิดการควบแน่นแล้วก็กลั่นตัวลงมาเป็นหยดน้ำหรือที่เรียกว่าน้ำฝนนะคะ ตัวต่อไปก็คือ พายุทอร์นาโดค่ะ ถ้าได้ยินคำนี้แล้วน่ากลัวมาก เพราะพายุทอร์นาโดนะคะ เป็นพายุที่เกิด ขึ้นในลักษณะที่มีความเร็วลมสูง อยู่ใกล้ศูนย์กลางถึง 500 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยค่ะ เกิดจากการปะทะกัน ของมวลอากาศที่มีอุณหภูมิต่างกันมากๆ เช่น 2 บริเวณอีก 1 บริเวณนั้นมีอุณหภูมิสูงสุด แล้วก็สูงจัด แต่บริเวณที่ใกล้เคียงนะคะ หรือบริเวณที่ติดต่อกับบริเวณนี้มีอุณหภูมิต่ำ เพราะฉะนั้นจะเกิดการปะทะกันของมวลอากาศที่มีอุณหภูมิต่างกันค่ะ ผลกระทบ จะสร้างความเสียหายต่อสิ่งปลูกสร้าง และเป็นอันตรายต่อชีวิตและก็ทรัพย์สินได้นะคะ ตัวต่อไปก็คือ พายุหมุนเขตร้อนค่ะ พายุหมุนเป็นพายุขนาดใหญ่ ที่จะเกิดจากการก่อตัวในทะเล ที่มีเส้นผ่าศูนย์กลางประมาณ 100 กิโลเมตรเลยทีเดียวนะคะ ผลกระทบทำให้ฝนตกหนัก แล้วก็ตกติดต่อกันหลายวันค่ะ หรือจะพูดอีกอย่างหนึ่งว่า อาจสร้างความเสียหายให้กับสิ่งปลูกสร้างแล้วก็สิ่งมีชีวิตในบริเวณที่พายุหมุนเขตร้อนเคลื่อนที่เข้าไปหานะคะ ซึ่งประเทศไทยของเราเนี่ยจะพบพายุหมุนเขตร้อนค่อนข้างบ่อย มีการก่อตัวในทะเลอ่าวไทย แล้วก็ทะเลอันดามันนะคะ ค่ะ ต่อไปพายุหมุนเขตร้อนแบ่งเกณฑ์ความรุนแรง อย่างที่เราบอกว่าพายุหมุนเขตร้อนเป็นพายุขนาดใหญ่ แล้วมักจะก่อตัวในทะเล ซึ่งมันจะมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึง 100 กิโลเมตร มันจึงทำให้เกิดการแบ่งเกณฑ์นะคะ โดยใช้ความรุนแรงของความเร็วลมเป็นศูนย์กลางดังนี้ ดูจากตารางเลยนะคะ ชนิดของพายุอันนี้ที่เราได้ยินบ่อยจากกรมอุตุนิยมวิทยา หรือการประกาศเตือนของกรมอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับสภาพของอากาศนะคะ ที่เราเคยได้ยินกันก็คือพายุ depression ค่ะ พายุ depression นะคะ ความเร็วลมใกล้ศูนย์กลางจะไม่เกิน 63 กิโลเมตร ซึ่งพายุ depression นะคะ ที่มีความเร็วไม่เกิน 63 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ลักษณะก็คือจะมีฝนตกต่อเนื่องค่ะ แต่ความเร็วลมไม่มากนัก ไม่ได้ก่อความเสียหายในเรื่องของการพังทลายของอาคารบ้านเรือนนะคะ การตกของ depression นี้นะคะ หรือฝนที่ตกในช่วง depression ก็จะนำมาซึ่งลักษณะของฝนฟ้าคะนอง แล้วก็ตกต่อเนื่องกันนะคะ มีความเร็วลมมากกว่า depression นะคะ เราเรียกว่าโซนร้อนค่ะ โซนร้อนจะมีความเร็วอยู่ที่ 63-117 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งตรงนี้นะคะ ก็ทำให้เกิดความเสียหายได้ระดับหนึ่งนะคะ มาดูพายุตัวต่อไปนะคะ ซึ่งเป็นพายุหมุนเขตร้อนที่มีความรุนแรงที่สุดนะคะ เราแบ่งจากความเร็วลมใกล้ศูนย์กลาง เพราะฉะนั้นประเภทที่ 3 ก็คือ พายุไต้ฝุ่นค่ะ ลักษณะของพายุไต้ฝุ่นที่น่ากลัวก็คือ ถ้าเราได้ยินกรมอุตุนิยมวิทยานะคะ ประกาศเตือนว่ากำลังมีพายุก่อตัวขึ้นในทะเล และอาจจะเป็นถึงพายุไต้ฝุ่นได้ เพราะฉะนั้นคำว่าพายุไต้ฝุ่นนะคะ จะมีความเร็วลมตั้งแต่ 118 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ขึ้นไป ซึ่งตรงนี้จะสามารถทำให้เกิดอันตรายทั้งชีวิตและทรัพย์สินได้นะคะ พอนักเรียนนะคะฟังมาถึงตรงนี้แล้ว มิตรอยากจะบอกนักเรียนว่าลมมีประโยชน์ต่อเรานานานับประการก็จริง แล้วเราก็นำลมมาประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน แต่สภาพในปัจจุบันนี้นะคะ โทษของลมเกิดมากมาย เพราะการเปลี่ยนแปลงของสภาพชั้นบรรยากาศที่แปรปรวนอยู่สม่ำเสมอ ในหนึ่งวันอาจจะมีทั้งอากาศหนาว อากาศร้อน และฝนตกค่ะ ซึ่งความแตกต่างของอากาศที่เป็นแบบนี้ จึงทำให้มวลของอากาศมีความแตกต่างกันมากๆ แล้วสามารถนำไปสู่การก่อตัวของพายุ ที่เรากำลังพูดถึงความเร็วลม ตั้งแต่พายุฝนฟ้าคะนอง พายุทอร์นาโด พายุหมุนเขตร้อนนะคะ ซึ่งพายุที่เราได้สัมผัสจากในบทเรียน จะทำให้เราทราบว่า ความเร็วลมที่วัดจากศูนย์กลาง จะมีลักษณะที่ มากจนไปถึงมากที่สุด หรือเริ่มจากน้อยไปหามากที่สุด ซึ่งก็อาจก่อให้เกิดความเสียหายได้ค่ะ เพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้จักประโยชน์และโทษของลมแล้วนะคะ เราก็สามารถที่จะนำความรู้ตรงนี้นะคะ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์ในชีวิตประจำวันของเราได้ และรู้จักป้องกันตัวเองในช่วงที่มีพายุฝนฟ้าคะนอง หรือมีลมกรรโชกแรงนะคะ ซึ่งเราก็จะต้องรู้จักดูแลตัวเอง รักษาสุขภาพของตัวเองนะคะ วันนี้มิตรขอจบนะคะ ในเรื่องของโทษของลมไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็ฝากแบบฝึกหัดของเรานะคะ ซึ่งจะอยู่ในหน้าที่ 142 นะคะ ค่ะ ท้ายวันนี้นะคะ มิตรขอให้นักเรียนรักษาสุขภาพของตนเองให้ดีนะคะ แล้วก็พักผ่อนตามอัธยาศัย อย่าลืมทำแบบฝึกหัดนะคะ ในหน้า 142 นะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ